สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้อยู่กับลูน่ารับหน้าที่สปอยมังงะช่องอ้วนน้อยซอย2นะคะ มังงะที่จะนำมาสปอยนี้มีชื่อเรื่องว่าเกาะปีศาจผลงานของมาซายะโฮกาโซโนะซึ่งจะมีทั้งหมด 24 เล่มจบนะคะ เหตุการณ์หลังจากนี้จะเป็นอย่างไร ไปติดตามรับฟังเล่มที่ 5 กันต่อได้เลยค่ะ ตอนที่ 21 ทาคาฮิสะเมื่อเห็นว่าฮานาคุโระพามาที่บ้าน เพื่อต้องการให้ตัวเขามีพลังเหมือนพวกโยเซฟ ก็เข้าใจทันทีฮานาคุโระนั้นไม่ได้สงสารหรืออยากช่วยเหลือเขา แต่ฮานาคุโระต้องการใช้เขาไปต่อสู้กับครอบครัวของโยเซฟ ทาคาฮิสะรู้สึกหมดความเชื่อใจในตัวคนอื่น รอยยิ้มของฮานาคุโระนั้นไม่ต่างจากเพื่อนๆของเขาที่เอาแต่คิดถึงตัวเองเลย ทาคาฮิสะเดินไปที่บ้านของโยเซฟอย่างปลงๆ เมื่อเขาเปิดประตูบ้าน คาโอรุและซาโทรุที่อยู่ไกลออกไปก็สัมผัสได้ว่ามีใครบางคนบุกรุกเข้ามาในบ้านของเขาซาโทรุนั้นใช้พลังพิเศษมองเข้ามาในบ้าน ภาพในบ้านนั้นเป็นร่างของทาคาฮิสะที่ตัดผมและทาสีทั่วทั้งตัว ภาพดูพล่าเลือนและบิดเบี้ยว จนซาโทรุรู้สึกหวาดกลัวและคิดว่าทาคาฮิสะเป็นผี ทางฮานาคุโระเองรับรู้ได้ว่าทางซาโทรุน่าจะรับรู้ถึงการมาของทาคาฮิสะแล้ว แต่เขาได้ทำสัญลักษณ์บางอย่างไว้ที่ตัวของทาคาฮิสะเพื่อรบกวนพลังของซาโทรุ กลับมาทางซาโทรุเขากำลังร้องโวยวายเพราะเห็นภาพของทาคาฮิสะเป็นผี มารีเมื่อได้ยินเสียงของซาโทรุโวยวายก็รู้สึกรำคาญ จึงเดินเข้ามาถาม ซาโทรุบอกว่ามีคนบุกเข้ามาในบ้านเดิมของพวกเขา คาโอรุเองก็รู้สึกแบบนั้นเช่นกัน มารีตกใจมาก เธอคิดว่าคนที่บุกเข้ามาน่าจะเป็นทาคาฮิสะ และเขาก็น่าจะถูกฮานาคุโระครอบงำไปแล้ว กลับมาที่ทาคาฮิสะอีกครั้ง เขาได้เดินไปในบ้านของโยเซฟ ภายในบ้านมืดมากจนเขาแทบมองอะไรไม่เห็นเลย ทาคาฮิสะสัมผัสได้ว่าที่เท้าของเขาเหมือนเหยียบลงบนอะไรบางอย่างที่มีความแข็ง เมื่อทาคาฮิสะก้มลงไปเก็บมันขึ้นมาดู เขาก็พบว่าสิ่งที่เขาเหยียบนั้นคือฟันของคน ทาคาฮิสะตกใจมาก ตอนนั้นเองสายตาของเขาเริ่มชินกับความมืด เมื่อทาคาฮิสะมองเข้าไปในบ้าน เขาก็พบว่าภายในบ้านเต็มไปด้วยซากมนุษย์และโครงกระดูก มีทั้งซากที่ถูกขังอยู่ในกรงและโครงกระดูกที่ถูกวางไว้ยังส่วนต่างๆทั่วบ้าน ราวกับเป็นของตกแต่งบ้าน เมื่อทาคาฮิสะเดินเข้าไปลึกขึ้น เขาก็รู้สึกได้ว่าในบ้านเหม็นมากๆ อีกทั้งเขาได้ยินเสียงแปลกๆ เสียงนั้นทำให้ทาคาฮิสะเลือดกำเดาออก ฮานาคุโระที่อยู่นอกบ้านก็ได้ยินเสียงนี้เช่นกัน ทาคาฮิสะพบว่าเสียงแปลกประหลาดนั้นมาจากรูปสลักรูปดวงตาที่เขาเคยเห็นในรูปที่ทำของฮานาคุโระ ทาคาฮิสะคิดว่าเขาต้องมาเอาพลังจากรูปสลักนี้ แต่เบื้องหลังของเขามีใบหน้าของหญิงชราขนาดใหญ่ปรากฏขึ้น โดยที่ทาคาฮิสะไม่ทันรู้ตัว ตอนที่ 22 ทาคาฮิสะกำลังจะเข้าไปสัมผัสรูปสลักรูปตา แต่ทันใดนั้นหญิงชาราที่มีร่างกายขนาดใหญ่ก็ปรากฏตัวขึ้น ทาคาฮิสะตกใจมาก เขาคิดว่าหญิงชราคนนี้น่าจะเป็นหนึ่งในครอบครัวของโยเซฟ หญิงชราใช้มือขนาดใหญ่คว้าร่างของทาคาฮิสะไว้ เธอนำร่างของทาคาฮิสะเข้ามาดูใกล้ๆ พร้อมกับบอกว่าเขาน่ารัก น้ำลายของหญิงชาราไหลย้อยลงมาใส่ร่างของทาคาฮิสะ เขากรีดร้องด้วยความหวาดกลัว ทางด้านมารีและคาโอรุก็รีบวิ่งกลับมาที่บ้าน ส่วนซาโทรุไม่ได้มาด้วย เพราะเขารู้สึกกลัว มารีคิดว่ายายที่บ้านต้องจับตัวทาคาฮิสะได้แล้ว และต้องทำกับเขาเหมือนกับที่ทำกับเธอในอดีตแน่ๆ เขาจะต้องกลายเป็นของเล่นของยายอย่างแน่นอน ในระหว่างที่มารีกำลังคิด คาโอรุก็รีบวิ่งไปโดยไม่รอเธอ ตอนนั้นเองโยเซฟก็ปรากฏตัวขึ้น เขาเองก็รับรู้แล้วว่าทาคาฮิสะบุกเข้ามาในบ้านของเขา โยเซฟรู้สึกกังวลมาก เขาคิดว่าทาคาฮิสะไม่น่าจะบุกเข้ามาด้วยตัวคนเดียว แต่น่าจะมีใครวางแผนไว้ ฮานาคุโร่ที่อยู่นอกบ้านรับรู้ได้ว่าทาคาฮิสะได้เจอกับหญิงชราแล้ว ถ้าเขาผ่านไปได้ก็จะได้พลังใหม่ แต่ถ้าเขาผ่านไม่ได้ ทาคาฮิสะก็อาจจะเป็นบ้าได้เลย ภายในบ้าน ทาคาฮิสะถูกหญิงชราจับมัดไว้ เธอจับทาคาฮิสะแต่งตัวเหมือนเด็ก ให้ดูดจุกนมและนำมานอนในเปลเด็ก เธอเอาของเล่นที่ทำมาจากกระดูกมนุษย์มาให้เขา แต่ทาคาฮิสะไม่ได้สนใจ เขายังมองไปที่รูปสลักรูปตา เสียงที่ออกมาจากรูปสลักนี้ไม่ส่งผลต่อหญิงชราเลย ทาคาฮิสะเลยคิดว่าหญิงชราคนนี้อาจจะหูตึงก็ได้ เมื่อหญิงชราเห็นว่าทาคาฮิสะสนใจรูปสลักรูปตา เธอก็ไปหยิบมันมา เมื่อหญิงชราหยิบรูปสลักตามาอยู่ต่อหน้าทาคาฮิสะ รูปสลักนั้นก็เกิดอาการแปลกๆ ดวงตามันเบิกกว้างขึ้น และมีเส้นขนประหลาดงอกออกมาจากรอบดวงตา หญิงชราตื่นเต้นมากที่รูปสลักนั้นมีอาการบางอย่าง เธอเลยเอาเข้ามาใกล้ทาคาฮิสะมากขึ้นไปอีก ดวงตาบนรูปสลักเป็นสีแดงก่ำ เมื่อมันเข้ามาใกล้ทาคาฮิสะ เส้นขนเส้นหนึ่งแทงเข้ามาในตาของทาคาฮิสะ น่าแปลกที่มันไม่มีเลือดออกมา และไม่นานเส้นขนอีกหลายเส้นก็ชอนไชเข้ามาในตาของทาคาฮิสะทั้งสองข้าง ทาคาฮิสะกรีดร้องด้วยความตกใจ ตอนนั้นเองที่เลือดก็เริ่มจะไหลออกมาจากดวงตาของทาคาฮิสะ เขารู้สึกเจ็บปวดมาก หญิงชราที่ถือรูปสลักดวงตาอยู่ก็ถามทาคาฮิสะว่าเขาเห็นอะไรบ้างหรือยัง ทันใดนั้นทาคาฮิสะก็เห็นภาพบางอย่าง แม้ว่าดวงตาของเขาจะถูกคนจำนวนมากชอนไชอยู่ก็ตาม มันเป็นภาพของคาโอรุในวัยเด็ก ภาพที่เห็นเป็นช่วงที่โยเซฟเอาหน้ากากหมูมาสวมที่หัวของคาโอรุ เพื่อที่จะได้ให้เขาไม่ถูกเพื่อนที่โรงเรียนแกล้งอีก คาโอรุรู้สึกชอบหัวหมูมาก ทาคาฮิสะที่ได้เห็นภาพในอดีต รู้สึกสับสนที่ตัวเองกำลังเชื่อมต่อกับคาโอรุที่นอกบ้าน ฮานาคุโระยิ้มด้วยความรู้สึกดีใจ แต่ทันใดนั้นเอง มารีและโยเซฟก็ปรากฏตัวขึ้น ฮานาคุโระหันมาหาทั้งคู่ เขาจะไม่ยอมให้ใครเข้ามาขัดจังหวะการเชื่อมต่อระหว่างทาคาฮิสะและคาโอรุโดยเด็ดขาด ตอนที่ 13 ภาพที่ทาคาฮิสะเห็นคือภาพของคาโอรุในวัยเด็ก คาโอรุนั้นใส่หน้ากากหมูพร้อมกับถือค้อนออกมา เข้ามาหาเพื่อนวัยประถม3คน เมื่อเด็กๆเห็นก็ตกใจมาก เด็กคนหนึ่งบอกคาโอรุว่าหน้ากากหมูนั้นดูน่าเกลียดไปถอดซะ แต่ไม่ทันไร คาโอรุก็พุ่งเข้าใส่เด็กคนหนึ่งและใช้ค้อนทุบหัวเขาเต็มแรง เด็กชายคนนั้นทรุดลงไปกับพื้นทันที เด็กชายอีกคนวิ่งเข้ามาต่อว่าคาโอรุ คาโอรุก็เลยใช้ค้อนทุบหัวเด็กชายคนที่สอง เมื่อเด็กชายคนนี้ล้มลง คาโอรุก็ใช้ค้อนทุบไม่ยั้ง เมื่อเด็กชายคนที่สามเห็นดังนั้น เขาก็ตกใจรีบวิ่งหนีไปทันที ทาคาฮิสะที่เห็นภาพคาโอรุตอนเด็ก จู่ๆก็หัวเราะออกมา หญิงชราแปลกใจมากที่ทาคาฮิสะกับคาโอรุนั้นเชื่อมต่อกัน เมื่อโยเซฟและมารีได้ยินเสียงหัวเราะ มารีก็บอกว่านี่คือเสียงของทาคาฮิสะ แต่โยเซฟบอกว่านี่คือเสียงของคาโอรุ เหมือนว่าคาโอรุและทาคาฮิสะกำลังจะถ่ายเทพลังกัน ทางฮานาคุโระที่โดนโยเซฟกับมารีรุมทำร้ายจนบาดเจ็บหนัก ก็พูดขึ้นมาว่าทุกครั้งที่มีการถ่ายเทพลัง ผู้ที่ได้รับพลังจะได้พลังที่มากกว่าร่างเดิม ที่ประเทศอียิปต์นั้นก็ใช้พลังจากรูปสลักรูปตานี้เช่นกัน รูปสลักนี้มีชื่อว่าดวงตาแห่งฮอรัส มันเป็นศูนย์รวมพลังชีวิตและความทรงจำ แต่เมื่อเวลาผ่านไปนาน ความทรงจำทั้งหลายก็ผสมกันไปจนหมด คนที่ได้รับพลังจากดวงตาฮอรัส จึงกลายเป็นพวกคนคลุ้มคลั่งแบบพวกโยเซฟ โยเซฟตกใจมากที่ฮานาคุโระนั้นพูดได้ ดวงตาแห่งฮอรัสนั้นถูกส่งต่อไปเรื่อยๆ ผ่านคริสตจักรจนในที่สุดก็มาปรากฏบนเกาะแห่งนี้ และคนที่ได้ครอบครองพลังของดวงตาแห่งฮอรัสนั้น ก็คือครอบครัวที่ชั่วร้ายที่สุดอย่างครอบครัวของโยเซฟนั่นเอง ภายในบ้านร่างของทาคาฮิสะนิ่งลงไปจนหญิงชรารู้สึกแปลกใจ ส่วนทาคาฮิสะยังคงเห็นภาพในอดีตผ่านความทรงจำของคาโอรุอยู่ที่บ้านของคาโอรุ ชาวบ้านบุกเข้ามาชิงตัวคาโอรุ เนื่องจากเขาทำร้ายเด็ก2คนจนบาดเจ็บสาหัส แต่โยเซฟกับมารีนั้นบอกว่าไม่ใช่ความผิดของคาโอรุ พวกเขาจะปกป้องคาโอรุเอง ภาพตัดมาที่ร่างของทาคาฮิสะที่ตอนนี้พูดเหมือนคาโอรุในภาพที่เขาเห็นหมดทุกอย่าง โยเซฟและมารีบุกมาถึงร่างของทาคาฮิสะ แต่ทั้งคู่กำลังสับสนว่าควรจะทำยังไงดีกับทาคาฮิสะ เพราะไม่เคยมีใครเชื่อมต่อกับดวงตาแห่งฮอรัสได้ดีเท่าทาคาฮิสะมาก่อน อีกทั้งยังเชื่อมต่อกับความทรงจำของคาโอรุได้ด้วย หญิงชราพูดว่าปกติคนที่เชื่อมต่อกับหินแห่งฮอรัสนั้นจะทนได้ไม่นานและร่างกายจะแตกสลาย มารีคิดว่าทาคาฮิสะอาจจะมีพลังที่เธอคาดไม่ถึง ส่วนโยเซฟบอกว่าทาคาฮิสะอาจจะเป็นพรรคพวกของเขาก็เป็นได้ ส่วนทางฮานาคุโระที่บาดเจ็บสาหัสอยู่นอกบ้าน ก็มั่นใจว่าทาคาฮิสะมีบางสิ่งที่อยากปกป้อง และเขาจะไม่ยอมเป็นพวกเดียวกับโยเซฟอย่างแน่นอน ตอนที่ 24 ภาพตัดมาในอดีตอีกครั้ง โยเซฟ มารีและคาโอรุต่างถืออาวุธเพื่อเตรียมสู้กับเหล่าชาวบ้านที่ตั้งใจจะบุกมาจับตัวคาโอรุ ทั้ง3คนวิ่งออกมาหน้าบ้าน แต่พบกับชาวบ้านที่ใช้อาวุธประเภทหอก เตรียมจัดการกับครอบครัวของโยเซฟ เนื่องจากอาวุธของชาวบ้านมีขนาดที่ยาวกว่าอาวุธของพวกโยเซฟ พวกเขาจึงหมดโอกาสที่จะเข้าประชิดตัวชาวบ้านได้เลย ผู้ที่นำชาวบ้านมาบุกก็คือฮานาคุโระที่ยังคงมีสภาพเหมือนคนปกติ ฮานาคุโระนั้นบอกว่าคาโอรุทำเกินกว่าเหตุ เขาจึงจำเป็นจะต้องมาจับตัวไป โยเซฟเมื่อได้ยินดังนั้นก็คอตก แล้วเดินไปหาฮานาคุโระพร้อมกับบอกว่าจะส่งตัวคาโอรุให้ มารีและคาโอรุตกใจมาก โยเซฟบอกว่าถ้าส่งตัวคาโอรุไปแล้วให้ดูแลเขาให้ดีด้วย ฮานาคุโระก็รับปาก โยเซฟถามว่าเด็กๆที่คาโอรุทำร้ายเป็นอย่างไรบ้าง ฮานาคุโระก็ตอบว่าทุกคนยังพักอยู่บนเกาะ ทันใดนั้นโยเซฟก็ทำหน้าชั่วร้ายขึ้นมาทันที เขาบอกว่าเด็กๆอยู่บนเกาะเป็นเรื่องที่ดี เขาจะได้ฆ่าทิ้งทีเดียวเลย จากนั้นโยเซฟก็เปิดเลื่อยไฟฟ้าที่อยู่ในมือ และใช้ฟันชาวบ้านที่อยู่โดยรอบจนบาดเจ็บไปหลายคน ชาวบ้านบอกว่าอย่าไปกลัวโยเซฟ เพราะทางนั้นมีแค่คนเดียว แต่ไม่ทันไร คาโอรุก็เข้ามาร่วมต่อสู้ด้วย เขาใช้มีดแทงไปยังร่างของชาวบ้านหลายคน เมื่อมารีเห็นคาโอรุกำลังสนุก เธอก็อยากสู้ด้วย เธอกระโดดขึ้นสูงและใช้ขวานจามไปยังใบหน้าของชาวบ้านคนหนึ่ง ขวานสับลงหน้าชาวบ้านคนนั้นจนหน้าขาดวิ่น ชาวบ้านอีกคนวิ่งจะเอาไม้มาตีมารี แต่เธอก้มลงและใช้ขวานสับข้อเท้าของชายคนนั้น ชายคนนั้นล้มลง มารีกระโดดขึ้นคร่อมเขาและใช้ขวานสับหัวชายคนนั้นไม่ยั้ง เมื่อคาโอรุเห็นโยเซฟและมารีสู้เพื่อตัวเขาก็รู้สึกดีใจมาก เขาคิดว่านี่คงเป็นพรของซานตามารี เขาดีใจมากที่เกิดมาในครอบครัวนี้ ชาวบ้านหลายคนเริ่มถอยหนี ฮานาคุโระเห็นท่าไม่ดีก็เตรียมหนีเหมือนกัน แต่คาโอรุใช้มีดวิ่งไล่ฟันเขา ฮานาคุโระพยายามวิ่งหนีแต่ก็ไม่สำเร็จ เขาล้มลงกับพื้น คาโอรุยืนถือมีดอยู่เบื้องหน้า จังหวะที่คาโอรุกำลังจะแทงฮานาคุโระ ระฆังเตือนภัยประจำหมู่บ้านก็ดังขึ้น ระฆังนี้ทำให้ชาวบ้านรับรู้ถึงเรื่องของครอบครัวโยเซฟว่าขลุมคลั่งแค่ไหน ครอบครัวโยเซฟตื่นเต้นมากที่ได้สร้างความวุ่นวายขึ้นบนเกาะ ระหว่างที่พวกเขากำลังโลดเต้นด้วยความดีใจ ฮานาคุโระก็พยายามที่จะคลานหนี โดยเบื้องหน้าของฮานาคุโระก็มีกลุ่มคนติดอาวุธปรากฏตัวขึ้น และหนึ่งในนั้นก็ยิงร่างของโยเซฟจนร่างของเขาล้มลง ตอนที่ 25 คนที่ปรากฏตัวต่อหน้าฮานาคุโระคือนายทหารที่ชื่ออิซาจิ มารีและคาโอรุที่เห็นโยเซฟโดนยิงจนล้มลงก็โกรธมาก มารีถือขวานวิ่งเข้าใส่อิซาจิ แต่เขาใช้ด้ามปืนกระแทกมารีจนเธอหมดสติ ส่วนคาโอรุก็ถูกเขาเตะจนกระเด็นไปเหมือนกัน กลุ่มทหารต่างมารุมทำร้ายคาโอรุ ฮานาคุโระก็รู้สึกยินดีมากที่อิซาจิมาช่วยเขาได้ทัน แต่เมื่อมองไปรอบๆ ก็พบว่ามีชาวบ้านบาดเจ็บล้มตายหลายคนเหมือนกัน เมื่อเหล่าทหารเข้ามาตรวจสอบในบ้านก็ต้องตกใจเป็นอย่างมาก เพราะในบ้านของโยเซฟเต็มไปด้วยซากศพจำนวนมาก เมื่อฮานาคุโระกับอิซาจิเข้ามาตรวจสอบก็พบว่าเป็นศพที่ถูกขุดขึ้นมาจากสุสาน และไม่นานทั้งคู่ก็ได้พบกับซากหญิงชาราที่มีขนาดใหญ่กว่าปกตินอนอยู่ในอีกห้องหนึ่ง ศพของหญิงชาราคนนี้คือศพของผู้หญิงที่ตายไปเมื่อ 5 ปีก่อน ด้านล่างของศพมีตัวหนังสือของชาวไอนุเขียนไว้ ทุกคนเริ่มรับรู้ถึงมนต์ดำ ไม่นานศพของหญิงชาราก็ลืมตาขึ้น และเหลือบตามมายังกลุ่มทหารและชาวบ้าน ทุกคนตกใจเป็นอย่างมาก ที่นอกบ้านคาโอรุกำลังขอพรจากซานตามาเรียให้คุ้มครองพวกเขา แต่จังหวะนั้นเอง กลุ่มชาวบ้านที่อาวุธพร้อมมือก็วิ่งเข้ามาทางคาโอรุ กลับมาที่ทาคาฮิสะ ร่างกายเขาเริ่มกลืนกลืนไปกับดวงตาแห่งฮอรัส เขาร้องด้วยความเจ็บปวด ท่ามกลางสายตาของโยเซฟ มารี และหญิงชรา ภาพตัดมาในอดีตอีกครั้ง คาโอรุถูกจับแก้ผ้าและสาดด้วยน้ำร้อน พร้อมกับจับกดน้ำโดยชาวบ้าน ส่วนมารีถูกจับแขวนห้อยหัวอยู่ ชาวบ้านคนหนึ่งเข้ามาถามมารีเรื่องหญิงชาราร่างยักษ์ มารีพูดอะไรบางอย่าง แต่ชาวบ้านไม่ได้ยิน เขาเลยเอาหน้าเข้าไปใกล้ๆมารี ทันใดนั้น มารีก็ใช้ปากกัดหูของชาวบ้านจนขาด เมื่อชาวบ้านคนอื่นเห็นก็รุมเข้ามาเอาไม้ตีร่างของมารีไม่ยั้ง ทางโยเซฟถูกจับมัดไว้กับเก้าอี้ เขาถูกชาวบ้านเอาคีมคีบเล็บมือออกมาทีละนิ้ว คาโอรุเห็นครอบครัวถูกทำร้ายก็ขอพรกับซานตามารี และทันใดนั้น ร่างของซานตามารีก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าคาโอรุ ในปัจจุบันร่างของทาคาฮิสะพึมพำว่าซานตามาเรีย โยเซฟและมารีตื่นเต้นมากที่ทาคาฮิสะได้เห็นซานตามาเรียด้วย แต่ทันใดนั้นดวงตาแห่งฮอรัสก็มีรอยแตกร้าว ทุกคนตกใจมาก โยเซฟคิดว่าเป็นเพราะหญิงชรา แต่หญิงชราบอกว่าเธอไม่ได้ทำอะไรเลย ระหว่างที่โยเซฟกับหญิงชรากำลังถกเถียงกัน ทาคาฮิสะก็ลุกขึ้นมานั่งต่อหน้าต่อตามารี และเรื่องราวของเกาะปีศาจเล่มที่ 5 ก็จบลงเพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้หลูน่าคงต้องขอลาไปก่อน โปรดติดตามพบกับเกาะปีศาจเล่มที่ 6 ได้ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อยู่กับดิฉันลูน่า วันนี้จะมาแจ้งข่าวดีให้เพื่อนๆทราบนะคะ ตอนนี้ช่องอ้วนน้อยซอย 2 ของเรานะคะ ได้เปิดบ้านรับสมาชิกแล้วค่ะ แบบ 35 บาทต่อเดือน ซึ่งเพื่อนๆจะได้กลายเป็นอสูรจันทราข้างแรม ที่ต้องคอยเก็บเกี่ยวประสบการณ์ความโหด ความสยอง เพื่อจะกลายเป็นอสูรจันทราข้างขึ้นในอนาคต อีกทั้งก็ยังมีอีโมจิของตัวแสบๆเอาไว้ให้ใช้งานด้วย ถ้าหากใครที่อยากสัมผัสรสชาติความโหดแบบจัดเต็ม ไม่มีการตัดเซ็นเซอร์ ไม่มีการเบลออะไรทั้งนั้น รีบๆเข้ามาสมัครเพื่อจะเป็นครอบครัวเดียวกับพวกเรานะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่สนับสนุนกันมาตลอดด้วยนะคะ